English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X Blue Power วันนี้นีน่าไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซมบ้านมาเยอะแยะไปหมดเลย แต่ปัญหาก็คือซื้อมาเยอะเกินไปจนตอนนี้ไม่รู้แล้วล่ะค่ะว่าอะไรเป็นอะไร สงสัยนีน่าจะต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญซะแล้วคำว่าผู้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษก็คือ expert expert ส่วนคำนี้นะคะ consult consult คำนี้แปลว่า ปรึกษา ฉันจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญซะแล้ว ภาษาอังกฤษพูดได้แบบนี้เลย I need to consult with an expert. I need to consult with an expert. ฉันต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ สงสัยจะต้องไปตามหาผู้เชี่ยวชาญซะแล้วล่ะค่ะ ที่นี่มีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาไหมคะ
ทุกอย่างของไทยวัสดุเราจะมีผู้แนะนำเชี่ยวชาญทุกแผนกเลย
โหขอบคุณมาก ๆ สุดยอดจริง
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ๆขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ